สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้ก็มาพบกับยายตุ๋ยอีกแล้วนะคะ วันนี้ยายตุ๋ยมาแบบ ห่อหุ้มแบบมิดชิดเลยนะคะ พี่น้องเพราะว่ายายตุ๋ยอยู่ในป่า อยู่ในสวนยายตุ๋ยแล้วทีนี้ไอตัวแมลงอ่ะมันชอบเข้ามาไต่ในหัวยายตุ๋ยพี่น้องตัวแมลงตัวเล็กๆมันชอบมาไต่ในผมยายตุ๋ยก็เลยเนี่ยหาผ้าคลุมผมเรียบร้อยเลยพี่น้อง วันนี้จะพามาทำอะไรพี่น้องจ้า เห็นด้านหลังยายตุ๋ยไหม นี่ ต้น elderberry ที่ยายตุ๋ยเคยเอาดอกมันไปให้ดูตอนนั้นพี่น้องและลูกของมันก็สุกแล้วด้วยเดี๋ยวยายตุ๋ยจะพาไปตัด นี่เลย อันนี้ที่รอยที่แหว่งแหว่งที่มันไม่มีลูกก็คือนกมันมากินพี่น้องนกมันชอบมากเลย นี่ก็คือลูกของมันพี่น้อง ลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่มากลูกนี้เนี่ยมันมีประโยชน์มากพี่น้อง elderberry เนี่ยมีประโยชน์มากเป็นเอ่อ มีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยแล้วเขาเอาไปทำไวน์ได้ด้วยนะอันเนี้ย ทำไวน์อร่อย ต้นนี้มีไม่เยอะเพราะว่านกมันกินจะหมดแล้วพี่น้องจ๋าแต่ยายตุ๋ยจะตัดแล้วก็จะเอาไปตากแดดเอาไว้ทำชาพี่น้อง เดี๋ยวไปตัดก่อนนะคะ อันนี้คือตะกร้าที่เราไปเก็บเห็ดกันพี่น้อง พี่ละตาให้มา <laughs> ให้มาเป็นของขวัญ <laughs> ไปเก็บเห็ดยายตุ๋ยก็จะเอามาใส่ไอเนี้ยมาใส่ ลูก elderberry นะพี่น้องเดี๋ยวยายตุ๋ยไปตัดก่อนจ้า นี่อันนี้มันยังไม่สุกดีพี่น้องเนี่ยยายตุ๋ยก็ตัดมาซะก่อน ยังไม่สุกดีแต่ถ้ามันสุก มันก็จะเป็นอย่างนี้มันจะดำเมี่ยมเลยพี่น้อง ดำๆอย่างนี้เลย ก่อนที่ยายตุ๋ยจะพาไปเก็บ elderberry พี่น้อง ก็จะพามาดู สภาพของ blackberry ที่มัน มันใกล้จะหมดสภาพ แต่มันก็ยังมีลูกดำๆให้เก็บอยู่นะ มีเยอะอยู่พี่น้อง เนี่ยมันโดนฝน พอมันโดนฝนมันก็ ลูกมันก็จะไม่สวยเนาะอย่างที่ยายตุ๋ยเคยเก็บไปให้ดู นี่ ได้เวลา ตัดต้นแล้วเพราะว่าเนี่ยกิ่งมันก็ขึ้นมาเยอะแล้ว ดูใส่ถุงมือ ใส่ถุงมือพลาสติกมาเก็บ BlackBerry พี่น้องดูสภาพ ตอนแรกนึกว่าจะไม่มี เนี่ยได้เกือบเต็มตะกร้าเลยพี่น้อง ยังมีลูกให้เก็บอีกเยอะเลย วันก่อนที่ยายตุ๋ยทำเป็น เจลลี่ และให้ลูกสาวเอาไปแจกเพื่อนหมดแล้ว เดี๋ยวยายตุ๋ยจะทำไว้กินบ้างตอนนี้ ทำเป็นเจลลี่มันอร่อยอ่ะพี่น้อง เจลลี่ก็คือมันก็จะทำคล้ายๆแยมมันแหละ แต่ว่า เราจะไม่เอา ไม่เอาเนื้อของมันอ่ะ เราจะเอากรองเอาเฉพาะ น้ำ เฉพาะน้ำของมันแล้วก็เอาไป เอ่อต้มกับน้ำตาล ยายตุ๋ยใส่น้ำตาลไอ้นั่นอะน้ำตาลที่มันมี เพคติน นี่ได้เกือบเต็มตะกร้าพี่น้อง แต่เก็บยังไม่หมด เดี๋ยวยายตุ๋ยจะ ตัดก่อน ตัดแล้วก็จะเอาไป ตาก เอาไม้ไป พัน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 แล้วก็ดึงลงมาเลยพี่น้อง จริงๆแล้วมันจะพุ่มใหญ่ มันจะช่อใหญ่มาก ช่อก็คือมันก็จะเท่ากับดอกที่ยายตุ๋ยเคยเอาให้ดูเนาะ ช่อดอกมันมันบานอย่างเงี้ยพี่น้อง แต่ทีนี้คือนกมันมากิน พ่อใหญ่ถามยายตุ๋ยว่าทำไม เธอไม่ชอบอยู่ในบ้าน ทำไมเธอชอบออกไปอยู่สวน ก็ไม่รู้นะพี่น้องก็คือตื่นเช้ามา ทำกิจวัตรประจำวันเสร็จเรียบร้อยยายตุ๋ยก็ออกมาสวนนี่แหละ คือไม่มีอะไรทำก็ มานั่งอยู่ในสวน เดี๋ยวจะผูกรวมกันเป็น เป็นมัดอย่างนี้เลย แล้วก็ จะเอาไป เอาไปตากแดดเอาไว้ นี่เห็นไหม สวยไหมพี่น้องดู จริงๆแล้วถ้ายายตุ๋ยมาตัดให้เร็วกว่านี้สัก สามสี่วัน ก็คงจะสวยกว่านี้นะพี่น้องเพราะว่าตอนนี้คือนกมันมา จิกกิน มัดรวมกันอย่างนี้เดี๋ยวจะเอาไป แขวนเอาไว้ตรง ราวตากผ้า ให้มันแห้งเสร็จแล้วยายตุ๋ยก็จะมาเก็บเอาเป็นลูกๆ เอาไว้ทำชา แก้หวัด อันนี้แก้หวัดได้อย่างดีเลยพี่น้องเนี่ยดู พี่น้องดูนี่ ของที่ยายตุ๋ยเก็บวันนี้ ตากไว้สักสามแดด สองสามแดด ก็คงจะแห้งดีแล้วพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วขอบคุณมากนะคะที่เป็นกำลังใจให้ยายตุ๋ยสำหรับคลิปนี้ ก็แค่นี้นะคะ เจอกันคลิปต่อไป ดูแลสุขภาพนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ